สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเปิดกาชาปองกัน เป็นกาชาปองตู้กระต่ายน้อยสีชมพูตรงนี้เลย นี่ตรงนี้ตรงนี้ นะ ก็ในนี้ก็จะมีชุดที่เราอยากได้นะ จะเป็นพื้นหลังสีส้มเนี่ย เราอยากได้ทั้งเซตเลย ตอนนี้เราได้หัวมาละ1อัน โดยมูลที่ใช้จะเป็นมูลที่เราได้จากการแลก item code ที่ GM แจกกันนะ ตอนนี้เรามีอยู่ 437 คูปอง มาดูกันว่าเราจะสุ่มได้ทั้งเซตภายในมูลเท่านี้หรือไม่ ไปเริ่มสุ่มกันเลยจ้า let's go ปุ๊บ อันแรกมาแล้ว เฮ้ยชอยังก่อนผ้าพันคอก่อน อันที่สองมา สีม่วงมาแล้วสีม่วง น่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ ต่อไป เฮ้ยชอ ไปกันต่อยาวๆยาวๆครับ ตึงตึงเฮ้ย มาแล้ว ได้อะไร ได้กระโปรงของเซตมาเรียบร้อย โอเค มาแล้วหนึ่งชิ้น ต่อ ไอติมผ้าพันคอ นาฬิกากูกูกูมาผ้าพันคอ เชิงเทียน ไข่มุก มาอัมพัน มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย มารองเท้า ได้รองเท้าแล้ว อีกสิ่งเดียว อันสุดท้ายเหลือ 19 เพชรแล้ว จะได้หรือไม่หยุดน้ำตา อย่าลืมหน่อยได้ไหม หลังจากที่สุ่ม 437 มูลแล้วไม่ได้เสื้อ เราก็ได้ item code อันใหม่มาอีกเยอะเลย ตอนนี้มูลเรามีที่ 1,000 กว่ามูลและ บอกเลยว่าเสื้อต้องออกแล้วภายใน 1,000 เนี่ย เพราะว่ามูลเยอะมากจริงๆ เราไปสุ่มกันเลยว่าวันนี้เราจะได้เสื้อแจ็คเก็ตภายในกี่มูล จัดไป โอ๊ย ทำไมวันนี้มันเกลือจังเลยอะโอ้ฮึบเริ่มเหนื่อยแล้วเด้อ ได้บอ ยังไม่ได้อีก ยาวๆไป อุ้ย โอ้โห เพื่อนเพื่อน จาก 1,000 เหลือ 600 กว่าถึงจะได้เสื้อแจ็คเก็ต โอ้โห ครบเซตแล้ว เอายังไง อย่างน้อยก็ลองใส่ดู โอ้โห โอ้โห สุดเท่ โอ้โห เท่มาก มันคุ้มไหมเนี่ย รวมจากรอบที่แล้ว 437 บวก อันนี้เท่าไหร่นะ 456 เท่ากับ 893 มูล โอเค ก็จบไปแล้วกับการสุ่มกาชาปอง ใครได้ลองสุ่มแล้วบ้าง ใช้มูลกันไปเท่าไหร่ คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะ แล้วมาเล่น Zabb World Closed Beta 2 กันได้แล้ววันนี้ เกมมือถือฝีมือคนไทย โหลดเลย แล้วมาเจอกับศรีสมรใน Closed Beta 2 กันนะคะ